สบายดีพี่น้องและเพื่อนทุกคนทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว America มาทุกคนมื้อนี้จะพาไปเบิ่งความสวยงามของอเมริกา เวลาหิมะตกใกล้ตีนเทิงภู สิพาทุกคนไปเบิ่งงามที่สุดในโลก มาตามมาทุกคน ความสวยงามธรรมชาติของอเมริกาทุกคนพากันชมกันได้เลย ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลง ตะเว็นกำลังตก ฟ้าแดงจ่างป่าง beautiful งามหลายทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถออกไปเล่นคาสิโน ออกไปกินข้าว ไปเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติ ทุกคนเห็นบ่งามแท้ๆ ชีวิตเราอยู่อเมริกาสิมีสี่ season สี่ season ก็แปลว่าสี่ฤดูเนาะ ฤดู season หนึ่งเป็นเอ่อ ความหนาวอ่อนๆ season สอง เป็นที่ว่ายามร้อน ร้อนก็ร้อนที่สุด season ที่สามเป็นฤดูใบไม้ดนหล่น ที่สี่ season ที่สี่แปลว่า snow ตก มีหิมะตก แปลว่าชีวิตนี้เนี่ยม่วนแล้วก็ exciting แปลว่าม่วนซื่นแปลว่าพวกเรานี่สิมักที่สุด อยู่นี่ที่ว่าสิมีความอุดมสมบูรณ์พี่น้องบ่มีอึดมีอยากทุกสิ่งอย่างมีเบิด ตอนนี้พาทุกคนไปเบิ่งความสวยงามของอเมริกา ตามมาทุกคน ตอนนี้พวกเรามาฮอดคาสิโนของเวสต์เวอร์จิเนียพวกเราสิมานั่งกินข้าวแล้วก็กินข้าวอิ่มแล้วก็ซิบเหล้าจักหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็พากันไปเล่นอ่านคาสิโน เสี่ยงความโชคมื้อนี้สิมีโชคบ่มาทุกคน นี่แม่นบ่อนพักผ่อนกินข้าว ทุกคนเขาเล่นคาสิโนเมื่อยแล้วเขาสิออกมานั่งกินข้าวพักผ่อนแล้วก็คืนไปเล่นใหม่ทุกคนเบิ่งเอาเด้อ ตอนนี้เรากำลังอ่ากินเหล้าไวน์แล้วก็สั่งอาหารมากินพักผ่อนจักหน่อย หลังจากนี้เราก็สิออกไปเล่นไพ่หรือว่าเล่น slot machine Seaweed salad หรือว่าข้าวผัดกุ้ง shrimp fried rice เนาะก็เราก็บ่กินหยังหลายกินพออุ่นท้องเพราะว่ากินอิ่มแล้วมันสิขี้คร้านก็เลยกินจักนิดๆหน่อยๆเนาะมามากินนำกันทุกคน เอาละพี่น้องและเพื่อนทุกคน ทุกคนก็เห็นมานำกันแล้วว่าชีวิตของเฮาอยู่อเมริกาเป็นแบบใดอ่าไปหลิ้นไปเที่ยวไปหลิ้นไปกินเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิขอลาลงคันถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์จะได้เห็นกันไปหลายๆบ่อนเนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆที่ติดตามมาทุกวันนี้ ขอบใจสบายดี